จริงๆผมควรที่จะเก็บ Heart Fragment เอาไว้แลก D4C นะทุกคน แต่ทุกคนอยากรู้ปะว่าถ้าเราเอา Heart Fragment ไปแลกกล่องวาเลนไทน์เนี่ย มันจะได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดู 13,000 ครับ แลกได้กล่องละ 500 นะ กล่องละ 500 Heart Fragment ได้แลก 1 อัน โอเค งั้นผมก็กด add ไปเลย 13,000 ขอสักประมาณ 100 กว่ากล่องจะเป็นอะไรที่ดีมาก เฮ้ย หมดแล้วเหรอ 10,000 โอ้โห 10,000 แลกได้ 27 กล่อง เฮ้ย โอ้โห โคตรเกลือเลยครับ เฮ้ย เกลือเกินไปเพื่อน 10 กล่องแรก ปับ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 โอ้โห Heart Fragment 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 โอ้โหเกลือมาก เปิดอีก 10 กล่อง ปับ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 โอ้โหทุกคน <laughs> Heart Fragment กับ gem ล้วนๆเลยอ่ะอุ้ย เพื่อนไอสมุดโรแลนด์อยู่ไหน สมุดโรแลนด์มีไหม สมุดโรแลนด์มีหรือเปล่า โอ้โห ไม่เจอ หรือเธอไม่มีตัวตนได้ยังไง อ้าว หมด เรียบร้อยครับ อย่าไปหาแลกนะ 13,000 หลังจากที่ฟาร์มมันนานทุกคน ในที่สุดเราก็สะสม Heart Fragment ครบแล้วนะครับผมได้เกินมาด้วยนะ เป็น 83,692 Fragment นะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแลกในส่วนของ D4C กันดีกว่า D4C อันไหนวะ นี่ Limited D4C 75,000 กดแลกมาเลย เฮ้ย D4C ไปไหนอ๋อ <laughs> ไอผมปิดภาพกากไว้ทุกคนมันก็เลยไม่มี stand ออกมาเฮ้ย นี่ไง D4C กด X ได้ไหมโหกดตัว P X ไม่ได้ แล้วก็ Heart Fragment เราเหลืออยู่ 8,000 8,000 นี่ซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อกล่องได้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ title อันนี้ซื้อไม่ได้นะครับผมต้องการ 50,000 แล้วก็จะเป็นในส่วนของตกแต่งซื้อได้ 1 ชิ้นเหรอ งั้นเราซื้อเจ้าตัวนี้ไหมอุ้ย มันคืออะไรไม่รู้แต่ซื้อมาแล้ว แล้วกดลองใส่ โอ้ยทุกคน <laughs> ตุ๊กตาน่ารักน่ารักอ่ะแล้วก็ต่อไปผมสามารถที่จะทำในส่วนของโรแลนด์ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมีสมุดแล้วนะ ตกปลาได้มานะครับผมวิธีการหาสมุดนะทุกคนหาได้อยู่ 2 วิธีหลักๆอย่างแรกก็คือ เปิดกล่องก็จะมีโอกาสได้แต่โอกาสที่จะน้อยมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีครับนั่นก็คือการตกปลานะ ตกปลาผมน่าจะสอนทำในส่วนของคลิปไหนคลิปหนึ่งเนี่ยแต่สอนทำไว้หลายคลิปมากๆนะครับผมแล้วเราก็ไปแลกเบ็ดตกปลาอันที่ อันที่ดีที่สุดอ่ะแล้วก็มาตกใช่ไหมผมก็ AFK อยู่ประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับผมก็ได้มานะเดี๋ยวเราไปทำโนแลนดีกว่าไม่ใช่โนแลนโรแลน เราต้องไปที่เกาะของ คุโรสกิอิจิโกะครับแล้วก็ ช็อกแซกซิซาร์นี่มันจะมีเจ้าตัวโรแลนอยู่ตรงนี้นะเราต้องการ gem ทั้งหมด 10,000 แล้วก็สมุดโรแลนแล้วก็นิสัยของแบ็กไซเลนนิสัยของแบ็กไซเลนก็มีเหมือนกันอยู่ในส่วนของก็อตลี่ด้วยนะส่วนนิสัยแบ็กไซเลนเนี่ยก็สุ่มหาได้ทั่วไปเหมือนกับพวกโมนาดเลยนะครับผมก็กด buy มา อุ้ย เดี๋ยว โรแลนมันไม่ใช่ดาบครับมันเป็น ability เฮ้ย ฮิตลักอุ๊ยอย่าบอกนะ นั่นไง <laughs> นั่นไงนิสัยแบ็กไซเลนแม่งหายโอ้โหเหมือนกับซอนจินอูเลยครับทุกคนนิสัยหายแล้วกว่าจะสุ่มได้ด้วยนะแบ็กไซเลนหาโคตรยาก โอ้โห อุ้ย cooldown เร็วมาก3 วิเหรอ skill ตัวเองครับ อุ้ย cooldown วิเดียว เอ้ยโคตรเร็วเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหานิสัยของแบ็กไซเลนก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill เจ้า D4C แล้วก็โรแลนทีหลังเนาะ สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าผมมีวิธีในการฟาร์มเจ้า Heart Fragment ตัวนี้ยังไงนะ อย่างแรกเลยนะครับผมเราต้องมีเพื่อนร่วมทีมก่อนสักคนหนึ่งคนหนึ่งก็พอแล้วนะ แล้วอย่างต่อมาเพื่อนเราคนนี้ต้องมีเพชรค่อนข้างที่จะเยอะมากๆสัก 20-30 ล้านนะครับผมแล้วก็เพื่อนคนนี้ต้องมีตั๋วในการเสกบอส 750 ใบ แนะนำให้เป็นคนละ 750 ใบรวมถึงตัวเราด้วยนะ แล้วก็เพื่อนคนนี้ครับต้องมี auto click ยิ่ง auto click เร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีเท่านั้น ซึ่ง auto click ที่ผมให้เพื่อนตั้งอยู่นะตอนนี้จะอยู่ที่1 millisecond ซึ่งเป็น auto click ที่เร็วที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับผมอย่างแรกเลยให้เพื่อนเราเสกมอนเลยครับแพ้เสกเลย เมื่อเพื่อนเราเสกบอสมาสักตัวแล้วนะครับผมก็ให้เขาเปิด auto click ได้เลยนะต่อไป ก็เปิด auto click แล้วก็เสกบอสมาเลย นี่เห็นไหมแค่นี้บอสมันก็จะเกิดรัวๆแล้วนะครับผม เราก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูว่าตั๋ว 750 ใบเนี่ยเราจะได้ fragment มาเท่าไหร่ตอนนี้ผมมี fragment อยู่ประมาณ 40,000 ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่แล้วก็เผ่าผมแนะนำให้เป็นเผ่าแวมไพร์นะทุกคนเพราะว่ามอนมันก็เท่าถุยมอนมันค่อนข้างที่จะเกิดรัวมากๆเราต้องเน้นดูดเลือดหน่อยนะไม่งั้นมันจะตายเกิดเดี๋ยวไม่ไหวกัน โอเคเดี๋ยวเราทำ skip กันครับ โอ้โห ทุกคนดู damage ที่เราทำได้ครับ 2,500 2,500 ล้านอุ้ย <laughs> ตีโคตรมันน่ะ นี่แค่เสก 750 ใบเท่านั้นนะครับผมนี่แค่เสก 750 ใบเท่านั้นดุยลิ้นเป็นไร มาเช็คกัน โอ้โห ได้มา 60,000 60,000 Heart Fragment oh my god อุ้ย โอ้โห ตีอย่างมัน โอ้ เราสามารถใช้วิธีนี้สลับฟาร์มกับเพื่อนได้นะครับผมให้เพื่อนเราเสกก่อนนะ แล้วเราก็ตี พอเพื่อนหมดแล้ว แล้วเราก็มาเสกสลับกับเพื่อนตีกันไปกันมานะครับผมจนกว่าจะได้ของที่ต้องการนะ นี่ก็คือวิธีการฟาร์ม Heart Fragment โอเค เราได้มาอีก 60,000 ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Heart Fragment ตัวนี้ไปแลกวาเลนไทน์นี่ 50,000 Fragment สำหรับไตเติลครับ คูณ 10 gem แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Rabbit Cap ครับ 5,000 มับเข้าให้ โอ้โห เวอร์เวอร์ ตอนนี้ของวาเลนไทน์ผมก็ได้ครบหมดแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ damage ที่เราทำได้กันนะครับผมนิสัยที่ผมใช้นะตอนนี้คือโมนาแล้วก็ในส่วนของเผ่าดราก้อนเอกนะ นิสัย Black Siren เนี่ยหาไม่ได้เลยนะ ผมสุ่มอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงไม่ออกเลยนะครับผม Black Siren ออกได้ค่อนข้างที่จะยากยากโคตรๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการโจมตีแบบปกติครับ 790,000นะ 790,000 1ฮิต จะมีทั้งหมด 5 ฮิตรวมกันอยู่ที่4ล้าน3นะครับผมฮิตละ 700,000 นะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ตีค่อนข้างที่จะแรงสำหรับโรแลนของเรา แล้วก็เอฟเฟกต์ดูดี มีเสน่ห์สวยมาก แล้วก็ในส่วนของ skill ตัว Z ครับ2ล้าน7จะมีอยู่ 2 hit cooldown ไวมากเลยอะโรแลนเป็น ability ที่ cooldown ไวมากอะเฮ้ย อันนี้มันท่าของโอคารุนปะเนี่ย อุ้ย ย้อมแมวทุกคนท่าโอคารุน แล้วก็ในส่วนของ skill ตัว X ครับ cooldown 1วินาที damage อยู่ที่2ล้าน9 1วินาทีกับ damage 2ล้าน โคตรโกง โกงมาก โกงสุดๆ โอ้โห สแปมได้เรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ skill ตัว C ครับ4ล้าน4นะ เหมือนจะเสกอะไรออกมาสักอย่างเอาไปทิ่มศัตรู ตัว C อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ตัว V ครับ โอ้ย เดี๋ยวนะ skill 10 ล้าน damage เลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันเวอร์จังวะ 10 ล้าน damage อีกรอบนึงครับ อุ้ย โอเค นึกว่า 10 ล้าน damage 6ล้าน3นะ ถ้า 10 ล้านนี่โคตรแรงเลย แล้วก็จะเป็น skill สุดท้ายครับ Awakening ตึกตึก ขี้แอคซึ่ง skill นี้จะทำการเปลี่ยน skill ทั้งหมดเลยนะครับผม skill ตัว Z ครับ จากใช้การข่วนธรรมดาทุกคนจะเป็นใช้ปืนยิงรัวๆ damage อยู่ที่4ล้าน7นะ จะเป็นการ buff ตัวเองด้วย ซึ่งค่อนข้างที่จะดูดีกว่าพวกอันอื่นนะ อันอื่นมันไม่ค่อย buff damage เท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ตัว X ครับ 4ล้าน6ทุกคนตัว C 4ล้าน6ครับ แต่แลกมากับการที่ cooldown จะนานมากยิ่งขึ้นนะตัว V 5ล้าน7โอ้โห โคตรขี้แอคเลยไม่รู้ว่ามาจากการ์ตูนเรื่องอะไร แต่ค่อนข้างที่จะแรงที่สุดแล้วสำหรับ ability นะตอนนี้ไหมผมว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่า <laughs> ไอ้เจ้าสมุดไอ้เนี่ย หาได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมหาได้ค่อนข้างที่จะยากมากๆ นี่ก็คือในส่วนของเจ้า Roland ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ D4C ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Love Train หรือเปล่านะ skill การโจมตีแบบปกติ damage อยู่ที่ 8 0 0 0 0 800,000 เกือบ 900,000 เลยอะตีแรงกว่า Roland ไหมทุกคน Roland อยู่ที่ 700,000 กว่าเนาะเอออันนี้ตีแรงกว่านะครับผมskill ตัว Z ครับ สามารถกดใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องกดค้างแบบ stand map อื่นๆ damage จะอยู่ที่4ล้าน1โอ้ damage ดูดีมากทุกคน damage ดูดีสุดๆเลยอะน่าจะเก่งมากๆเลยนะสำหรับ D4C ตัวนี้ skill ตัว Z อีกหนึ่งรอบครับ โอดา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 ตืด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 โอ้โห4ล้าน1 skill ต่อมาตัว X ครับ
貧乏人のカスが。
คนคอนยิงปืน damage อยู่ที่4ล้าน6ตัว C
ドジャーン。
จะเสกตัวปลอมออกมาแล้วก็ยิงปืน6ล้าน3แรงโคตร แรงกว่า Roland อีกครับ แล้วก็ skill ตัว V
Dirty deeds done dirt cheap.
อ้าว <laughs> เหมือนจะเสกตัวไก่ออกมา น่าจะระเบิดศัตรู damage อยู่ที่1ล้าน cooldown นานแต่ damage ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมยิงปืนปั๊บ4ล้าน6แล้วก็เสกมอนมายิงปืนปั๊บปั๊บ10ล้าน โอ้โห แล้วก็ skill สุดท้ายครับทุกคนนั่นก็คือ skill ตัว F skill ตัว F ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นการสะท้อน damage นะ ใครรู้จัก Stand D4C ก็น่าจะรู้นะครับผมว่ามันคือ Love Train นะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะสะท้อน damage ให้กับศัตรูให้ดูนะครับผม ยิ่งศัตรูตีแรงมากแค่ไหนครับ damage ที่สะท้อนไปเนี่ยจะยิ่งแรงมากยิ่งขึ้น เจ้าตัวนี้เก่งมากๆเลยสำหรับการ PVP นะ เพราะว่ามันสะท้อนทำให้ศัตรูตีเราทีเดียวแล้วตายไปเลยนะ เลือดของศัตรูมันอยู่ค่อนข้างที่จะน้อยใช่ไหมแต่ damage ที่มันตีได้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงโอ้โหทุกคนดูมันสะท้อน แล้วก็ skill นี้มันค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับผม คือสามารถกันได้ประมาณนาทีหนึ่งเลยอะสำหรับเลิร์เทนของเรา ดูดิ ขี้โกงไหม โอ้โห สะท้อน damage เรื่อยๆ นะครับผม นี่ก็คือทั้งหมดของ Roland แล้วก็ D4C นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนส่งท้ายกันไปเดี๋ยวเราจะแจกสมุด Roland 1เล่มนะครับผม ถ้าคลิปนี้ถึงสักประมาณ 300 ไลค์ไหมทุกคน เพราะว่าสมุดมันหาได้ค่อนข้างดียากนะครับผม 300 ไลค์แจกสมุด Roland ถ้าครบ 500 ไลค์เดี๋ยวผมจะแจก Heart Fragment 100,000 อันครับ ใครที่ได้ไปสามารถซื้อได้ทุกอย่างในร้านค้า เอ้ยไม่น่าได้ทุกอย่างนะ น่าจะสามารถซื้อในส่วนของ D4C ได้ แล้วก็ซื้อพวก accessory ได้นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกที่มาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบายฟู